รายงานการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ตามมาตรการทั้ง 8 มาตรการ ของโรงเรียนโพนงามโคกวิทยาคาร อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร โรงเรียนโพนงามโคกวิทยาคาร เป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาที่อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต1 ตั้งอยู่ในบ้านโพนงามโคก ตำบลบ้านแป้น อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร โดยเริ่มเปิดทำการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 เขตพื้นที่บริการครอบคลุมทั้ง 3 หมู่บ้านในตำบลบ้านแป้น ได้แก่ หมู่ 2 บ้านโพนงามโคก หมู่ 3 บ้านโพนงามท่า และหมู่ 9 บ้านโพนงามโคกใหม่ ปัจจุบันโดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโพนงามโคกวิทยาคาร นางสาวรัชนีวรรณสิริพันธ์ ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมด 9 คน จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนจำนวน 93 คน 8 ห้องเรียน การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ตามมาตรการทั้ง 8 มาตรการ มีดังต่อไปนี้ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา โดยมีการกำหนดนโยบายโรงเรียนเป็นเขตพื้นที่ปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษร ลงนามโดยผู้บริหาร มีการระบุการห้ามสูบบุหรี่ในทุกพื้นที่ของโรงเรียน และมีมาตรการลงโทษผู้ฝ่าฝืน ติดประกาศทั้งที่หน้าโรงเรียนและภายในโรงเรียน อีกทั้งยังได้ประกาศนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในที่ประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ที่ประชุมครู ที่ประชุมผู้ปกครอง ที่ประชุมนักเรียน ประกาศหน้าเสาธง ทำหนังสือแจ้งขอความร่วมมือไปยังชุมชนรอบๆโรงเรียน มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดตั้งคณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย เรามีการติดแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมายให้เห็นอย่างชัดเจน บริเวณทางเข้าออกโรงเรียน ทุกช่องทาง รวมทั้งมีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการขาย การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งในโรงเรียนและรอบโรงเรียน ไม่มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกในการสูบบุหรี่ และห้ามโฆษณาที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และยินยอมให้ผู้อื่นมาโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่สื่อถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน โดยครูเวรประจำวัน และฝ่ายสารวัตรนักเรียน มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนทุกรายวิชา มีการวางแผนและกำหนดกิจกรรม เพื่อสอดแทรกเรื่องบุหรี่ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกหลักสูตร ซึ่งรายวิชาในหลักสูตรนั้นจะบูรณาการการเรียนรู้2กลุ่มสาระการเรียนรู้ในทุกระดับชั้น เกี่ยวกับรายวิชาสุขศึกษา สังคมศึกษา และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ส่วนกิจกรรมนอกหลักสูตรนั้น จะบูรณาการกับกิจกรรมการอบรมประจำสัปดาห์ กีฬาต้านยาเสพติด อบรมการให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและแอลกอฮอล์ หรือกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกัน เพื่อควบคุมบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งในบริเวณและนอกบริเวณสถานศึกษา โดยออกคำสั่งแต่งตั้งให้คณะกรรมการสภานักเรียน เป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการฝ่ายส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียน โดยกำหนดให้การดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่เป็นภารกิจที่สภานักเรียนต้องดำเนินการ กำหนดให้หัวหน้าห้องของทุกห้อง เป็นแกนนำนักรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนแกนนำจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น การรณรงค์การจัดป้ายนิเทศ การจัดประชาสัมพันธ์หลังกิจกรรมหน้าเสาธง แจกสื่อรณรงค์ต่างๆ มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทางโรงเรียนมีกระบวนการป้องกันคัดกรองและติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการเริ่มสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในนักเรียน ซึ่งนักเรียนกลุ่มเสี่ยงคือนักเรียนที่มีบุคคลในครอบครัวสูบบุหรี่หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คนที่เคยสูบแล้วเลิกสูบ คนที่เคยดื่มแล้วเลิกดื่ม หรือคนที่ใกล้ชิดคลุกคลีกับเพื่อนที่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนมีกระบวนการคัดกรองเพื่อแยกนักเรียนเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มสูบหรือกลุ่มดื่ม ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน การสัมภาษณ์ การสังเกตพฤติกรรม การสอดส่องดูแลของสภานักเรียน ซึ่งโรงเรียนนั้นจะมีการให้คำปรึกษานักเรียนที่สูบบุหรี่ให้เลิกบุหรี่ หรือให้คำปรึกษากับนักเรียนที่มีแนวโน้มที่อาจจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ รวมทั้งติดตามผลการเลิกสูบบุหรี่ การเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ดูแลนักเรียนที่สูบบุหรี่หรือนักเรียนที่ดื่มแอลกอฮอล์หรือมีแนวโน้มว่าจะดื่มหรือสูบ โดยภาคี 4 ฝ่าย ได้แก่ครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว กลุ่มกิจการนักเรียน และผู้ปกครองนักเรียน วางแผนการทำงาน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน แต่หากนักเรียนนั้นละเมิดนโยบายเป็นครั้งที่ 3 โรงเรียนก็จะส่งเข้าสู่ระบบบริการเลิกตามแนวทางการแก้ไขพฤติกรรมของกลุ่มสูบบุหรี่ โดยเชิญผู้ปกครองรับทราบและยินยอม ในการส่งต่อนักเรียนเข้าสู่ระบบบริการเลิกสูบบุหรี่ของโรงพยาบาลต่อไป มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน โดยโรงเรียนมีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับชุมชน โดยการให้ความรู้กับชุมชน จากการแจกเอกสารแผ่นพับ การติดแผ่นป้ายรณรงค์ การเดินรณรงค์ร่วมกับชุมชนในประเพณีต่างๆ การชี้แจงและขอความร่วมมือกับร้านค้าในชุมชน ไม่ให้จำหน่ายบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเยาวชน โดยวิธีการพูดคุยและขอความร่วมมือกับร้านค้า
ที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน จัดประชุมผู้นำชุมชนและองค์กรต่างๆ เพื่อจัดเวรยามสอดส่องการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเยาวชนในหมู่บ้านทั้งกลางวันและกลางคืน มาตรการที่ 8 การคัดกรองอาการมึนเมาสุราเบื้องต้น โดยมีการสอดแทรกสาระความรู้ การคัดกรองอาการมึนเมาสุราเบื้องต้นให้แก่บุคลากร นักเรียนในสถานศึกษา โดยให้ความรู้หลังกิจกรรมหน้าเสาธง ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี แก่นักเรียน
โดยให้นักเรียนนำ3ท่านี้ไปให้ความรู้กับผู้ปกครองที่บ้านและขอความร่วมมือกับผู้นำชุมชน ในการคัดกรองอาการมึนเมาสุราเบื้องต้นของชาวบ้านในชุมชน ในเทศกาลต่างๆ แล้วนำข้อมูลมาสรุปกับโรงเรียนในแต่ละเดือน การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม โดยการระดมทรัพยากรบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาทุกคนได้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้ปกครอง ผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชน หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจ แพทย์ เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้เยาวชนนักเรียนได้รับความรู้และได้รับทราบถึงปัญหาและพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นการสร้างผู้นำเยาวชนในการต่อต้านและป้องกันการแพร่ระบาดของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แม้กระทั่งยาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน การให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจการ ป้องกันและแก้ไขปัญหา บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จะเป็นแนวทางให้เกิดการยอมรับและยึดถือปฏิบัติตาม อีกทั้งเป็นแนวร่วมในการดำเนินงาน นักเรียนทุกคนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานได้ เช่น การจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันยาเสพติด การจัดกิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมชมรมต่อต้านยาเสพติดในโรงเรียน และกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆ โดยกิจกรรมเหล่านี้มีครูอาจารย์เป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำแก่นักเรียน โดยการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมอันเป็นประโยชน์เช่นนี้ เป็นการพัฒนาบุคลิกภาพ ความเป็นผู้นำ ทักษะสังคมให้แก่นักเรียนที่มีส่วนร่วมอีกด้วย อีกทั้งเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น โรงเรียนได้ปรับปรุงระบบการดำเนินการ เพิ่มนักเรียนแกนนำโรงเรียนขึ้นมา ซึ่งจะทำงานร่วมกับสภานักเรียนในการดูแลและเฝ้าระวังภายในโรงเรียนช่วยคณะครู มีการรายงานให้กับสภานักเรียนและครูผู้ดูแลทุกสัปดาห์ และการประชุมเพื่อหาวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหา หากพบนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มที่ต้องสงสัย หรือกลุ่มที่มีการนำบุหรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในโรงเรียน